สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองช่องนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีเอฟซีทางบ้าน
มดแดง
ทั้งสองช่องนะครับท่านผู้ชม น่าจะมีมดแดงนะครับ
เมื่อเย็นขวยมดแดงท่านผู้ชม
อืม
ที่ใจเหลื่อมๆด้วย
นะครับท่านผู้ชม
อืม
ก็วันนี้นะครับท่านผู้ชม
มดแดง
วันนี้ผมกับป้าต่อยนะครับ ก็มาอยู่ที่ศาล
ศาลปู่น้อย
ปู่น้อยนะครับท่านผู้ชมมาอยู่ที่ศาลปู่น้อย วันนี้มาด้วยกันสามช่องนะครับ มาวิน Channel ป้าต่อย Channel บ่าวแพ็ก Channel แล้วก็บ่าวไก่เช่นเคยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วนะครับ ที่มาขอโชคนะครับ กับปู่น้อย ซึ่งงวดที่แล้วนะครับ ได้มาถวายเสื้อนะครับ เอฟ ซี ให้มาถวายเสื้อกับแว่นตาให้ปู่ท่านนะครับ
แม่นค่ะ
เลขเขาได้เยอะต่อย
แม่นเลขเข้าเลขธูปนะคะ
นะครับ
ถึงจะไม่ตรงแต่ก็ตัวเดียวกัน เลขธูป
เก้าสี่เก้า นะครับ
ค่ะ เก้าสี่เก้า
เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของงวดที่แล้วออก หกสี่หก นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าแตกสามตัวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ เอฟ ซีก็ได้โชคได้ลาภนำอยู่
เก้าสี่เก้า แมนครับ
แม่น
วันนี้ก็จะได้นำของมาเซ่นไหว้นะครับนำของมาเซ่นไหว้ เพราะว่าก็มี เอฟ ซี นะครับโอนเงินผ่านมาทางช่องบ่าวแพ็คนะครับ ให้
ซื้อของ
ซื้อของมาไหว้ปู่น้อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาตามต่อขอโชคลาภนำปู่น้อยนะครับ ของงวดวันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปด้านในเพื่อไปเตรียมสักการะกราบไหว้ปู่น้อยด้วยกันนะครับโอเคครับบ่าวไก่เดินนำหน้าเอ้า
บ่าวไก่
บ่าวไก่จะเฝ้าไปเจ้า
ซองหน้าซองหลังแล้วบ่าวไก่
นั่นนั่นนั่น
งวดที่แล้วก็มานำกันสี่คน
ที่แล้วบ่าวไก่เป็นคนหยิบเลขธูป
แม่น
อ่านะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วบ่าวไก่
ก็ถือว่าเข้านะเก้า
หยิบเลขธูปเดี๋ยวงวดนี้
สี่เก้า
ให้เพื่อนหยิบหยิบ
เราจะมาด้วยกันกับช่องบ่าวแพ็คนะคะ
เลขธูปอีก นะครับท่านผู้ชม ไปเข้าไปด้านในนะครับ
ไปไปบ่าวไก่เดินนำหน้าไปบ่าวไก่นำหน้าหึหึหึ
แล้ววันนี้ดีนะฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนตกไม่ได้มาแน่ๆ
วันนี้อากาศก็นะครับ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกนะครับ แต่ช่วงเช้ามีฝนตกนะครับ
บ่าวไก่สวัสดีครับสวัสดีบ่าวไก่
อ่า บ่าวไก่สวัสดีครับบ่าวไก่
งวดที่แล้วบ่าวไก่หยิบเลขถูกแม่นวะ
อืม
งวดที่แล้วหยิบเลขธูปลูกเออ
บ่ได้ยินนะครับ เบาไกลเป็นคนหูบ่ใครดีนะครับ
เออ เพิ่นหยิบเลขธูปแต่ว่าเพิ่นมีเซนส์ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเป็นคนพิเศษ
ตาก็ไม่ค่อยดีพูดก็ไม่ได้เป็นใบ้นะครับ ก็เป็นคนพิเศษนะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรนะครับ
ผู้ของเขาดีสามตัว
ก็ต้องเข้าใจบริบทของเบาไก่ด้วยนะครับ
เออสามตัวได้เสือไหมเสือลาย
เพิ่นได้เสือไหม
ใส่เสื้อลายใส่แว่นตาดำอย่างเท่เลย
เดี๋ยวก็จะได้ทำความสะอาดเดี๋ยวมีอะไรจะมาบอกตัดก่อน
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
เพราะช่วงนี้ไม่ได้มาฝนตกทั้งลม
ตอนนี้ก็
เออฝนตกทั้งฝนทั้งลม
จะได้ทำความสะอาดให้ปู่น้อยอยู่นะครับ
ฝนทั้งลมแล้วก็พัดฝุ่นนะฮะพวกใบไม้อะไรเข้ามาเยอะเลย
เราเรียนก็จะ
ตกไป นี่แต่
ตกใจทั้งฝน
ลง เราไปจัดการเองเลยท่านผู้ชมมึง อ่ะ ครับเดี๋ยวก็จะได้มาช่วยบอกไก่มาทำความสะอาดครับผม
ไม่ยัง
เห็นอีหยัง
ไม่ยัง
ตัวเลขบ่
โอ้ย
อ๋อขี่นก
โอ้ยนี่แปดที่ดีเลย
อืม
ว่าไอ้ไปเสือ
เออมัน
เสือที่ว่าปู
แมนมันมีแปด
เออไม่แปดอีหลี
นี่แปดเนี่ย
แต่ว่าเลขเลขมันออกหาแปดว่างั้นเนาะ
เออ
เอาตัวนั้นคือเลขหาแต่ตัวเอส
เออจังหวะ
เออใช้อัน
เออ
ใช้ใช้ก่อโคตรแพ็กไว้กัน โอ้นี่นะครับเป็น เอ แปด ห้า เอส นี่
เออ
นะครับ
ค่ะหมดทีหมดไปแล้วเลขเขาเนาะค่ะเลขธูปถือว่าแตกสามตัวนะคะเก้า
อืม นี่ครับ
สี่เก้า เลขออกหก สี่หกนะคะแต่ถือว่าเขาปูเป็นในตัวของเรานะคะเนาะปูเป็นในเสือในวงตาไม่เนาะค่ะ
ไป
ถือว่าให้
เดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียน
ตามต่อเนาะค่ะท่าน
นะครับ
เดี๋ยวรอบๆแล้วก็ไม่มีอะไร
ผู้ชม
กราบไหว้ปู่พญาปู่น้อยนะครับ
สำหรับที่แหวนตา
ก็ก็ลง
ท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะได้ทำความสะอาดให้ท่านก่อนนะครับ โอเคครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสามช่องเลย
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
นะคะ
เอฟซีทั้งสามช่องนะครับ
ช่องมาวินช่องป้าต่อยด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน
ครับผมก็วันนี้มาด้วยกันสามช่องนะครับ มาวิน Channel บ่าวเพชร Channel ป้าต่อย Channel แล้วก็บ่าวไก่เช่นเคยนะครับ
เอาเห็นบ่นานๆมาทีเขาอีดีปูหน่อย เนาะ
เลขถูกเป็นชุ่มสามตัวเลยโอ้สามตัวจริงๆมันผมผมขอสามตัว
อือ
แต่ว่าเลขเก้ากับเลขหกเนาะ
แม่นเก้ากับหก
คือทางช่องนะครับทางทีมงานทุกทุกช่องเลยนะครับก็จะพยายามบอกว่าเลขเก้ากับเลขหกนี่มันคือตัวเดียวกันเนาะ
แม่น
แมน
เออ ก็ไม่อยากให้พลาดนะครับ
ค่ะ
อยากให้พลาดแต่ก็เข้าสามตัว ก็อันนี้ก็มีของของคาวนะครับของหวานผลไม้อะไรต่างๆมาด้วยนะครับผม อันนี้ซื้อมาจากอุบลเลยนะครับซื้อมาจากอุบลเลยนี่
แม่น
บินมาเลย นะครับ เดี๋ยววันนี้ให้บ่าวไก่นะครับ หยิบเลขธูปเหมือนเดิม นะครับเดี๋ยว ขอจุดธูปบอกกล่าวก่อน นะครับจุดธูปบอกปูน้อยก่อน
แต่ว่าแม่นจริงๆได้เสือไหม
ไม่ใช่ต่อยไฟ คือบอก
เนาะ อ๋อ เดี๋ยวนี้ขอแค่ขอแค่ค่ะทุกอย่าง
อืม เดี๋ยว
มีขันห้าแล้วก็ วันนี้นะคะ เตรียมของมาไหว้ เป็นไก่ต้มน้ำปลานะคะไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็มีผลไม้นะคะ แล้วก็มีน้ำ
มันคือเรื่องนี้
เอาไว้ตรงบนก่อนนะคะเดี๋ยวต้องเอาขึ้นไป สาธุเด้อปู่เด้อ
อืม
โอ้วันนี้เบ้าใกล้ หยิบ นับเลขธูปให้นะครับหยิบธูปให้
เดี๋ยวเปิดอ๋อโอเค แต่ว่าบ่าวไก่เพิ่นนับครบเด้ นับครบ วันพระจังซี่เก็บดอกไม้ขึ้นบูชา เพิ่นท่องได้เด้ท่องเออได้ยินแต่เสียงงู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 อยู่ เพิ่นเรียนจบม หก พุ่นเด้
นะครับวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับฝนทำทาสิตก กะ
ว่ามันสิตกกระขัดแล้วมั้ง
แมน
ไม่ว่าจะตกแล้วนะครับฝนถ้าฝนไม่ได้มานะครับ
เอาเมื่อ
แมน
เนี่ยนะ
เมื่อตอนกลางวันปล่อยๆลิ้นปล่อยๆทั้งวันเลย
ฝน ตกเมื่อตอนเช้านะครับแล้วก็ถนนที่ที่มานี่ก็กระเละเละเอาการเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเป็นถนนลูกรังที่เขา ลงไม้พอถือฝนถือน้ำมันก็กระเละนะครับ
อืม
เดี๋ยวขอจุดธูปก่อนนะครับ
อืม แมลงก็เยอะนะคุณผู้ชม ตอนเปิดกล้องเมื่อกี้นะแมลงเต็มเลยนะ
อืมเพราะว่ามันฝนไง
เออแต่พอเข้ามานี่ไม่ค่อยมีนะ เออผู้คนลาย
เอ้ยของบ่ดีบ่งามก็ไล่ให้หนีไกลๆให้พ่อเจอแต่สิ่งดีๆเด้อแต่ว่าท่านผู้ชมก่อนสิเข้ามานี่บ่ได้ตั้งกล้อง เจอเจอโชคลาภเห็นบ่
เอองู
เออ
อืม
เจอโชคลาภอยู่ข้างถนนเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
กำลังสินี่
ไม่รู้งูอะไรนะครับที่เลื้อย ผ่านหน้ารถผมนะครับ รถที่มาวันนี้ก็เป็นรถ พ่วงมอเตอร์ไซค์ข้าง รถซาเล้งครับสองหนึ่งสามครับทะเบียนแล้วก็ รถบ่าวแพ็คที่มาวันนี้ก็เป็น คลิกนะครับ
ฟ้าเสือลาย
ทะเบียน
เจ็ดหกหนึ่งสอง
เจ็ดหกหนึ่งสองนะครับ นะครับสำหรับตัวเลขรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันที่มาวันนี้นะครับ ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเตรียมนะครับ
จุดธูปบอกกล่าวปู่น้อยกัน
จุดธูปเทียนบอกกล่าวอธิษฐานนะครับบอกปู่น้อยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่ศาลปู่น้อยแห่งนี้ด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะครับ สาธุ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทานพระเมียนางธรณีพระภูมิเจ้าที่พร้อมด้วยเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คือสถานที่ศาลปู่น้อยแห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel ปาต้อย Channel บ่าวแพ็ก Channel พร้อมด้วยบ่าวไก่ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อนำของมาเซ่นไหว้อ่าถวายให้กับปู่น้อย ผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่น้อยผู้มีหูแก้วตาทิพย์ปู่น้อยผู้มีบุญญาธิการผู้เอ่อบะมีบารมีสูงซึ่งชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านมาโดยตลอดเมื่อนี้วันนี้ลูกหลานก็ได้เดินทางมาขอเพิ่งบุญบารมี เพื่อหาแนวทางเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปกับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตาม ขอเพิ่งบุญบารมีปู่น้อยผู้ศักดิ์สิทธิ์โดยอ่าทั่วหน้าโดยสู่ผู้สู่คนอ่ามีความศรัทธาต่อปู่น้อยเมื่อนี้วันนี้ลูกหลานก็ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่า อยากมาขอเพิ่งบุญบารมีขอโชคขอลาภนำปู่ก็ขอให้ปู่นี่ดลบันดาลให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภให้เข้าสามโตตรงๆเด้อปู่เด้อมื้อนี้มาขอเลขเด็ดนำปู่อ่าให้เข้าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้เข้าสามโตปังๆดังๆเด้อปู่เด้อสำหรับมื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็นำของมาเซ่นไหว้ถ้าอันใดอ่าบ่ว่าสิเป็นคำเว้าคำจาการกระทำอันใดที่บ่เหมาะสมบ่ถูกบ่ควรก็กราบขออภัยปู่น้อย ที่อันใดที่ดีแล้วทำถูกต้องแล้วก็ขอให้ปู่อ่าซอยดลบันดาลให้โชคให้ลาภที่ลูกหลานตั้งใจมาหามาขอก็ให้ได้ดังอ่าจุดหมายหรือความตั้งใจเด้อปู่เด้อให้ได้สามโตตรงๆเลขท้ายวันที่หนึ่งเด้อปู่อ่าสำหรับงวดนี้วันนี้ก็ขอให้ปู่อ่าให้ลูกให้หลานได้ดังใจ ที่ขอไว้สามโตแม่นๆเด้อปู่สาธุสาธุสาธุ
สาธุเด้อปู่วันนี้ลูกหลานก็ได้นำผลไม้บ่ว่าสิเป็นไก่ต้มน้ำปลาแก้วมังกรลูกส้มกล้วยพร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้มาขอ
ปู่เด้อ
ลาภนำปู่เด้อปู่เด้อสาธุ
เดี๋ยวให้บอกไป เลขธูปนะท่านผู้ชม
สาธุ
งวดที่แล้วบ่าวไก่เป็นคนหยิบบ่าวแพเป็นคนจุด นี่
สาธุ
อธิษฐานขอเลขธูป เออ เว้าดังๆ
มันยึดเขาตามตัวเลยท่านผู้ชมมัน ส่งรูปมาให้ผมเบิ่งก่อน
อ๋อส่งรูปให้เบิ่งพร้อม
อืม
อืม อืม
เอ้า
ว่า
อืมเอา
โอ๊ย
โบแมน
ได้ไฟแช็ก
ได้กับไฟ
เออ
ว่ามันนี่ก็มีโอ้ครบหกตัวพอดีเลยนี่ท่านผู้ชม
อืมอืม
อืม
อืมเออว่าซั่น
ครบหกตัวพอดีเลยนี่เดี๋ยวเอามาถ่ายเบิ่งกันอีกนะ
โอ้ ไฟก็มีกับไฟอยู่ในกระป๋องนะคนที่บอกมา อืมมีศูนย์มีหกมีหนึ่งมีสองหกเจ็ด ศูนย์หกหนึ่งสองหกเจ็ดนะครับ
เอาสองหกเจ็ดเลขทะเบียนรถบ่าวแพ็กกัน
อืม ศูนย์หกหนึ่ง
มีเจ็ดมีหกมีสองมีหนึ่ง
สองหกเจ็ดตรงกับเลขทะเบียนรถบาวแพ็กที่มาเมื่อนี้นะครับ
เจ็ดหกหนึ่งสอง
เดี๋ยวค่อยเอา นะครับ กล้องมาส่องดูใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมเลขไฟแช็กที่เบา เบาไกลเพิ่นหยิบออกมา
อืมหยิบออกมาก่อนหมู่เลย
เอออ่ะใส่ไว้
แต่ว่าเบิ่งเด้อปู่น้อยเพิ่นยิ้มเบิ่งแหน่
อืม อืม
อืมลูกหลานมาหาเพิ่นดีใจ ขอสามโตแตกเด้อปู่เอ้ยลูกในบ้านบ้านในสวนปู่นี่ล่ะ มาขอเพิ่งบุญบารมีเปิดโชคเปิดดวงให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านให้ลูกให้หลาน ผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้มา
เอาเอากล้องเซมซี่มาเดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตเขย่าเซยมซีนะครับ
มีครบไหมล่ะ
ครบ สาธุเด้อปู่น้อยเอ้ย เบิ่งเด้อว่าลูกหลาน อ่ามาขอโชคขอลาภมื้อนี้สิให้ตัวใดก็ ให้ออกมาเลยมื้อนี้ลูกหลานสิขอเขย่าคนละไม้ อ่ามาวิน Channel ป้าต้อย Channel มาแพ็กนะครับคนละไม้ สาธุ ไม้แรกออกมาครับอ่ะป้าต้อยต่อไป
หมายแรกนะท่านผู้ชม หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามครับ
หมายเลข
หมายแรกนะ
ไม้แรก
สาม
ครับหมายเลขสามนะครับ
สาธุเด้อปู่น้อยมื้อนี้ลูกหลานขอเขย่าไม้ที่สองให้ปู่หยิบออกมาเด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อ
ออกมาแล้วครับครั้งที่สองเราไปหาพ่อวะเนาะ
หมายที่สองครับท่านผู้ชม หมายเลขเก้าครับ
สามเก้านะครับ
สาม สามเก้า
เราไป
ต่อไปบาว
หมายสุดท้ายนะท่านผู้ชม
เดียว
เออกลัวหัวสุดท้ายกูด้วยมีไปการด้วย
มันไม่
ไม้สุดท้ายไม้ที่สามนะครับ
หมายเลขสองครับ
สามเก้าสอง
สามเก้าสองหรือว่าสามหกสอง
สามเก้าสองหรือสามหกสองนะครับสำหรับเลขเซียมซี
เลขสวยนะท่านผู้ชม
อ่านะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยมือไก่ก็มันเก่า
เลขธูปก็
ที่ตาดีใช่
กำลังไหม้นะครับ เลขเก้าจริงด้วยนะครับ
เออมาแล้วครับ
อืม
เลขธูปตัวแรกหมายเลขเก้านะครับ ที่เบาไก่หยิบขึ้นมาเอ้า
ไปเช็คนะครับ
เลขเก้า ตรงกับเลขเซียมซีที่เขย่าไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอรอเลขธูปอีกสักพัก
สามเก้าสองนะคะเลข
พักหนึ่งนะครับ
เลขเซียมซี
เดี๋ยวพามาดูเลขไฟแช็กด้วยนะครับ
ไม่ใช่กับไม่เลขบ่
นี่สองครับ
บ่ก็หยิบขึ้นมาที่แรงบ่
เออ เดี๋ยวมามาดูนะท่านผู้ชม
อืม
มองว่าผู้ใดผู้ใดงานมั้ง
ถึงเสียง
นี่เสียงยางมัน
มีไผเนาะขี่มามันสิบ่ไกลรถบ่มีรถไกลบ่มีอะไรไง
นึกว่าปู
มีเสียงยางด้วย
อืม
เสียงเดินนะครับเมื่อกี้อยู่ด้านหลังกล้อง แต่ส่องไฟไม่เห็นนะครับ
เอา ไปบ่สั่นก็เอากล้องไป
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูเลขธูปนะครับว่า เลขธูปอีกสองตัวเป็นเลขอะไรนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นเลขเก้า
ก็ พาไปดูบริเวณรอบๆด้วยครับไม่รู้ว่าใครเดินอะไร ไปไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนั่นเฮ้ย นั่นเออท่านผู้ชม
นั่นพ่อว่าก็เห็น
ขนลุกเลย
อุ้ย
เนาะ เห็นป่ะนะ เชี่ยเชี่ยไม่มันหันตีได้มัน เห็นหน้าโผล่ขึ้นตรงนี้จริงนะเมื่อกี้
เอาท่านผู้ชม
แต่ ไม่รู้มันตาฝาดหรือเปล่า
เนี่ยคือไม้จริงแบบขยับอย่างเดียวเลยเนี่ย
เอาตรงนี้
โอ้ยโอ้ยไปเอาการเอากล่องเอากล่องเอา
ไปไป พอไปเบิ่งเลขธูปนะครับไปดูเลขธูปก็จะได้ลาปู่กลับเลยนะครับไปนะครับท่านผู้ชม
ที่เป็นวันเป็นเห็นอย่างที่เรา
เมื่อเมื่อกี้นะครับ
เป็นศาลเก่า
ผมเหลือกไปเห็นพอดีอยู่ตรงโน้นนะครับไม่ไม่รู้ผมตาฝาดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม
ใบไม้กับสีเพื่อให้เห็น
เห็นใบหน้าผมขาวๆนะครับ เบาเบาไก่ที่
เราไปคำสาปเลย เราไป
เบาไก่เป็นงวกไปที่หลังผมผม ไก่เห็นเป็นสีไปทางด้านโน้นนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเป็นไรเรื่องของ ไม่ถูก
ไป
เวลาจะสิบ่อยู่
เมื่อกี้ไม่รู้ว่าอะไรนะ
อยากอยากเห็นที่ไหนคะที่
แต่ว่าผมไม่เห็นหรอกเมื่อกี้
เป็นจริง
คงไม่มีอะไรอะนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นั่นเฮ้ยเบาไกลเอ้า
อุ้ย
ไม่ยังว่าหัน
เฮ้ย
เดี๋ยว เครื่องหลังคา
โอ้
โอ้ย โอ้ย คนขิ้งลุกได้นี่
ว่าแล้วว่าเห็นอหยังแปลกๆเขามาประเทศแรกมันเรียก
นี่ครับของเส้นไว้เอาไอ้ถูกจะลืมแล้วนี่
เรียกมาก อืม
ไก่
โอ
นี่ครับของได้นะครับ
้ สาธุเด้อปู่น้อยมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคลาภมาขอ
นี้มาดู ตัวเลขไฟแช็กนะครับที่
พึ่งบุญบารมี
บ่าวไก่นะครับหยิบขึ้นมา
อันใดบ่ดีบ่งามปู่ปัดเป่าออกไปไกล
นะว่าผมก็บังเอิญไปเห็นพอดี
เลขธูปยังไม่ไม่หมดนะครับ
เด้อ
นี่ครับ
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำ
เลขธูปยังไม่ไม่หมด นะ
ศูนย์หก
ปู่
ครับท่านผู้ชม
หนึ่ง
ขอพึ่งบุญบารมี
ยังไม่
ปู่
ไม่หมดนะครับ
สองหกเจ็ดนะท่านผู้ชม
พี่น้องเอฟ ซี ทางบ้าน
นี่เบาไก่เป็นหยิบขึ้นมา
เป็นลูกหลานเป็นสะพาน
นี่ครับ
บอกให้หยิบเลขถูกมันหยิบไฟแช็กนะท่านผู้ชม
บุญ ไปฝากไปตอน
นะตามนั้นนะครับ
ที่ทางบ้านทุกท่านที่เป็นอยู่ไกลเป็นบ่ได้มาด้วยตัวเองนะคะ
เป็นเก้าห้าตัวที่สามยังไม่
สะพานบุญเนาะค่ะเนาะ
ยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่
โอเคครับ
ยังไม่ไหม้นะครับ
ลูกหลานบารมีเด้อปู่
เดี๋ยวรอเลขธูปก่อนนะครับ
แต่ว่าอะไรไม่กี้
เป็นได้เสือใหม่นะคะท่านผู้ชม
แล้วก็เหมือนเหมือนได้ยินเสียงคนเดิน
ได้เสื้อไหมแว่นตาไหมนะคะ เป็นเป็นปุยปุยอยู่ แต่ว่าเลขธูปไหมก็ท่านได้
เดี๋ยวไปดูเลขที่ไฟแช็กนะครับ
เลขธูปไหม้ยังไม่หมด
เลขที่ไฟแช็ก
แต่ว่า ทางร้านนั่นที่บ่าวไก่เห็นเป็นศาลเก่าเพิ่นเด้นั่น เป็นศาลเก่านะคะท่านผู้ชม ศาลเก่าปู่
นี่ครับเลขที่ไฟแช็ก ศูนย์หกหนึ่งสองหกเจ็ดนะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
คือจริงๆแล้ว
ก็เมื่อกี้ผมดูว่า
ชมด้วยนะครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ที่เบาไก่หยิบขึ้นมา
ก็อยากดูแบบดูนะครับ เนี่ยพอมาดูตรงนี้ไม่ไม่ไม่ไปไม่เห็นนะ แต่ว่าต้องไปย้อนดูในกล้องนะครับว่า
ดีนะที่มาหลายคน
ไม่อยู่เลย เดี๋ยวผมไปย้อนดูนะครับ
ที่มาหลายคนนะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็รอเลขธูป
รอเรียกทูบนะแต่ว่ายังไม่หมดนะ
รอเลขธูปก่อนนะครับ
นะคะ เป็นน้ำของมา เป็นบาน พระปูนะคะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นไฟ เรื่องขวดน้ำ เป็น
เดี๋ยวรอเลขธูปนั้นเลย
เลขธูปไหนเบิดไป เอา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 หยิบลงมาทีเลยบ่ กระถางธูปมันจั่งได้เห็นเพราะว่ามันขึ้นไปยากนะ
ได้เลย
เดี๋ยวให้มาวินเอากระถาง
เดี๋ยวสาธุขออนุญาตเด้อปู่เด้อหยิบธูปกระถางธูปเนาะด้านล่างเดี๋ยวผมจะก็สิเอาขึ้นไปไว้ที่เก่าเด้อปู่เด้อ
อืม
พอได้มาส่อง ให้เลข อ่า เอฟ ซี เบิ่งเห็นง่ายๆเด้อปู่ นี่ครับเดี๋ยวมาลุ้นลุ้นเลขธูปไปด้วยกัน
เอาอย่าบอกเด้อว่าเลขเลขเบิ้ลคือเก่านั่นน่ะ แต่ขอยานสงสัยเลขเบิ้ลคือเก่า ปู่สิให้เบิ้ลคือเก่า เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อะไรอุ้ย
ดาวเพชร
ปวดชิงลูกเบิด
กระเบื้องเดี๋ยวได้ท่านผู้ชมเดี๋ยว สิให้เบิ่ง เอาเลขธูปเลขธูปไหม้หมดแล้วนะคะ เลขธูปไหม้เบิดแล้วนะคะท่านผู้ชม เลขธูปที่มาจุดขอกับปู่น้อยนะคะ ให้กล่องของเราได้
นี่นะครับเลขธูปได้ เก้าห้าแปดนะครับเลขธูป ที่จุดขอกับ
เก้าห้าแปดหรือว่าหกห้าแปดนะคะ
ปู่น้อยนะครับท่านผู้ชม เก้าห้าแปด ตรงกับเลขงวดที่แล้วนะครับห้าแปดนะครับ เก้าห้าแปดนะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
โอเคนะครับ
เก้าห้าแปด
เก้าห้าแปดหรือหกห้าแปดนะครับ
ค่ะ ปังๆเด้อโชคดีลำลำรวยๆเด้อค่ะเด้อ
สำหรับวันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องบ่าวแพท Channel แล้วก็ทีมงานนะครับก็มาถ่ายก็เป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งนะครับรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เท่านั้นนะครับโอเค ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านครับผม เก้าห้าแปด
รู้สึกว่า เป็นที่
ตามตัวตรงๆเลย
เลขถูก เลขถูกเลขเซียมซีแต่ว่าแม่นได้ยินเสียง อิหยังอยู่เทิงหลังคา มีหยังวะ บ่ นั่น บอกไปดิ เอ้า
เดี๋ยวผมเอากระถางธูปขึ้นไปไว้ให้ปู่เช่นเคยนะครับ
เสียง แปลกเนาะบ่มีลมเลย ลมก็ไม่มี ลมเลยถูกเลย
โอเคก็ตามนั้นครับคุณผู้ชมก็ได้ทั้งเซียมซีแล้วก็เลขธูปแล้วนะครับ ก็ขอให้เฮงปังๆนะครับผมก็จะได้กลับไปแล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็ รู้สึกแปลกๆว่ามีอะไรอยู่รอบๆนะครับ
อืม
โอเคก็ตามนั้นครับก็อย่าลืมนะครับฝาก
ก็จะได้กราบลาแล้วนะครับท่านผู้ชมลาปู่ไปแล้วนะครับสำหรับการมาขอโชคลาภกับ
Channel แล้วก็บ่าวแพ็ค Channel ด้วยนะครับ
ปู่น้อยผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แล้วก็ทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอาร์ม
ตัวเลขเสี่ยงท้าย
วันนี้ก็ได้เลข
คนเดิม มาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซน
อ่า
ช่วงก็มาถ่ายเพื่อ
นะครับ
น้องน้ำ Channel
เป็นแนวทาง
ดังตั้งใจไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขธูป
คนเดิมนะครับ
จับฉลาก
ที่จุดได้นะครับ
ตามด้วยนะคุณผู้ชมนะ
รัฐบาลเท่านั้น
ใคร
เก้าห้าแปด
ใครกดติดตามใคร
อย่าลืมด้วยค่ะ
แล้วก็เลขเซียมซี
กดไลค์ ขอให้
ติดตาม
เลขเข้าสามตัวตรงๆได้โชคได้ลาภกับปู่น้อย
สามเก้าสองนะครับ
แล้วก็
แล้วก็เลขที่ไฟแช็กนะครับ
โอเคทุกคนก็
แล้วก็ทีมงาน
ได้ลา
ศูนย์หก
ชมแล้วเพียงเท่านี้
ท่าน
หนึ่ง
ครับไว้พบกันใหม่
หนุ่มอาร์มคนเดิม
อี พี หน้า
หนึ่งสอง
Channel
นะครับ
หกเจ็ด หรือเปล่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมันมันหกตัวนะครับ
เด้อพี่น้อง ลูกหลาน
นะครับอ่ะ
เดินทางตลอดปลอดภัยจ้า
ก็ กราบลา เอฟ ซี ทางบ้านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเปิดโชคเปิดดวงชะตาให้กับทุกท่าน นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อี พี นี้ ที่มาขอโชคลาภกับปู่น้อยของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆกันทุกท่านทุกคนค่อยพบกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กับทางช่องด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel บ่าวแพ็ก Channel แล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมน้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับค่อยพบกันคลิปหน้าปีหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ